สวัสดีครับสวัสดีครับเด็กๆ เมื่อวานตลอห้าสิบอืมใช่ตลอเยอะจริง เมื่อวานตำรวจเยอะครับ จอกเกินหนีเออเมื่อวานผมไม่ผมไม่รู้หรอกว่าทำไมมันถึงหนีแต่ผมคิดว่าไอ้บอลมันน่าจะง่วงหรือเปล่า เขามีเขินด้วยนะแบบพี่ส่งคลิปไปให้เขาดูใช่ป่ะใน TikTok อ่ะ เขามีกดหัวใจให้พี่ด้วยนะบอลมันไซอ่ะ เขินไง คนป่าดิบป่าเถื่อนแบบมันบอกขอบคุณหรือบอกว่ารักไม่เป็นไงเขินไอ้เฮียเนี่ย เดี๋ยวเปิดให้ดูเดี๋ยวเปิดให้ดู
นี่มันทำเพื่อเมือง ผมว่าทุกคนก็น่าจะ
ลองลองลองดู
ได้เห็นกันแล้วแหละ ว่า
พวกพวกเขินอะพวกเขินอะ
บางคนก็ไปว่ามันทำเพื่อเมืองหรอนู่นนี่นั่นมันก็ทำเพื่อเมืองจริงๆแหละ มันทำให้เมืองแบบเป็นพันสล็อตหลายรอบจัดตั้งแต่รอบที่แล้วยันรอบนี้
พวกนั่งเขินตัวบิดอะไอบอลอะ
เลิกด่าเรื่องการทำเมืองของมันได้แล้ว มัน
คนแบบว่าไอ้นี่ไงคนแบบไม่เคยเอ่ยปากชมใครไง แล้วแบบว่า ชมคนไม่เป็นก็เลย ส่งหัวใจให้ให้แทนอะไรเงี้ย หนวดพี่ทำไมมันล่อแหลมจัง ล่อแหลมไงวะ หน้าพี่ใสขึ้นปะ ตอนนี้คือพี่ ดูแลตัวเองแบบสุดๆอะ แบบว่า <coughs> แบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ ดูแลตัวเองอะ ก็คือ สิ่งแรกที่พี่จะไม่ทำก็คือจมูกไม่ทำแน่นอนไม่เสริมหน้าไม่เสริมเฮียอะไรจะไม่จะคงหน้าแบบบ้านๆแบบนี้ไว้แต่แค่จะทำให้ตัวเองแบบ หน้าใสๆพี่ไม่ได้ดัดฟันเหรอดัดครับแต่ว่า เอาออกแล้วเหล็ก กินข้าวไม่ค่อย ถนัดเท่าไหร่ ถ้าตัดหนวดนี่คือหล่อเลย มีหนวดเลยดูแก่ไปหน่อยผมคิดว่าถ้ามีหนวด มันก็ดูดีนะในมุมผม เหมือนเอแถวบ้านผม เอพ่อมึงอะ เลิกทอมก็พอเลิกไปแล้วนานแล้วไอ้เหี้ยเป็นปีแล้ว วันนี้อารมณ์ไม่ค่อยดีว่ะ
วันนี้อารมณ์ไม่ค่อยดีแบบไม่ค่อยดีสุดๆขอวิธีเลิกท่อมหน่อยพี่ ตอนที่ผมเลิกอะผมเลิกพร้อมบุหรี่เลยนะคือ มันต้องมี อะไรมาโดนจิตโดนใจให้เราอยากเลิก เพราะอยู่ดีๆเราจะเลิกเลยเนี่ยมันมันเลิกไม่ได้นะครับมันไม่มีทางที่จะเลิกได้เลย แต่ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรที่มันแบบโดนจิตโดนใจให้เราแบบ เลิกอ่ะคือถ้าใจเรามันจะเลิกอ่ะมัน มันมันเลิกเลยเพราะเพราะว่าผมเลิกคือสามวันแรกผมแทบตายอ่ะ ผมเลิกบุหรี่ได้ประมาณเกือบปีผมกลับมาดูดครับบุหรี่ <laughs> แต่ก็แต่ว่าท่อมไม่ได้กลับมากิน ทรมานไหมแรกๆสามวันนอนไม่ได้เลยครับ แต่ว่าผมฝึกจิตใจมาดีไง คือน้องก็อาจจะเห็นภาพหลอนหรือได้ยินเสียงแว่วหรืออะไรแบบนี้แน่นอน ก็ถึงวันที่ผมเลิกน้ำท่อมเนี่ยคือผมเพิ่งเข้าใจข่าวที่เขาฟันคอแม่แล้วถือหัวแม่หิ้วรอบหมู่บ้านน่ะ ตัดคอแม่ตัวเองออกข่าวช่องสามออกข่าวนู่นนี่นั่นอะไรเต็มไปหมดที่ผมเคยเห็นก็คือ มันจะเกิดภาพหลอนครับ เราจะคิดว่าภาพหลอนนั้นนะคือเป็นภาพเสมือนจริง บางครั้งเราเห็นหน้าแม่ของตัวเองหรือเห็นหน้าคนใกล้ตัวของตัวเองเป็น เป็นผีเป็นสางเป็นอะไรไปมั่วไปมันหลอนนะเนาะ อืมมันหลอนนะเข้าใจคำว่ามันหลอนไหม ตอนที่ผมเลิกท่อมเนี่ยผม ฝึก ฝึกจิตใจมาดีพอก็เลยคุมได้ ก็คือผมเห็นอะไรที่แบบว่าแบบ เป็นภาพหลอนผมก็จะตีไปเลยว่าอ๋อนี่คือภาพหลอนนะอะไรเงี้ยจิตใจมันจะแข็งแกร่ง แล้วมันก็จะแยกแยะได้ว่าไหนคือ อะไรคือสมมติอย่างเช่นอ่ะผมเห็นคนยกอ่ะอาจจะผมเคยเห็นว่าว่าเงาดำๆยกมีดขึ้นมาอย่างเงี้ย ถ้าเป็นคนทั่วไปที่ไม่ได้ฝึกจิตฝึกฝึกอะไรมามันจะต้องหามีดมาแล้วเขาไปไล่แทงถูกปะ ตามจินตนาการ แต่ผมเห็นยกขึ้นมาคือ ผมมองเงามืดๆยกมีดขึ้นมา อันนี้คือเรื่องจริงนะเรื่องจริงเลยผมก็มองไป จิตใจผมมันบอกว่าเนี่ยคือภาพหลอน มันไม่ได้ไปเรื่อยมันคือเรื่องจริงเอามันคือเรื่องจริงไม่งั้นมันจะมี ไม่งั้นมันจะมีข่าวคนฆ่ากันตายทำไมวะไอ้เหี้ย ถูกปะ แบบหลอนอะไรเงี้ย ผมก็มองไปแล้วผมก็รู้สึกว่าแบบ นั่นแหละคือภาพหลอน
ไม่ได้ตั้งใจพี่บ๊อบ
อันนั้นมันยาบ้าไหมไม่ไม่ครับ ไม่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 ใช่ครับไม่ใช่
ครับพี่
ฮะ กูจอดเฉย
เอ้า ไอ้บาส
ทำไมมีอาการเหรอมึงมีอาการเหรอมึงเอามึงเอาอีกชั่วโมงไหม
ไม่ไอ้บาสพี่ติเขามาจอดเฉยๆเพื่อน
อ๋อก็บอกดีๆสิ มันจะไอไอ้บาสเสียงแข็งไปเดี๋ยวมึงเอาอีกชั่วโมงสักทีไหมล่ะ
ๆบ๊อบ
ครับ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วพี่จะพูดเลยแล้วกัน
ครับ
พี่มาลาน่ะ
อ๋อ
ทำไมครับพี่เป็นไรครับ
D J Mac, come from Denizli.
เป็นไรครับ
พี่ว่าพี่จะไปแล้ว
โชคดีพี่
โอเคน้อง
เฮ้ย มึงต้องยื้อหน่อยอะตามหลักอะ
<laughs>
ไปไหนครับ
เออนิดนึงเดี๋ยว
ไปเซเว่น
อ๋อ
อ่า
จะไปเซเว่นนะ
ไอ้สีล้อหลอกมันนะกูขออีกสักชั่วโมงนึง
ไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่
ไม่ได้ล้อหลอกมึงหรอ
ช้าก่อน
อ๋อโอเค
สติ สติ
ส่วนเงินเก้าหมื่นกว่าบาทที่พี่บอกจะทำเซิร์ฟให้บ๊อบอ่ะ พี่ไม่มีจ่ายหรอกนะ
ไอเดนพี่ไอเดน
เอาเหรอ
ไอเดน
แล้วไม่ใช่ของบ๊อบเหรอ
ไม่ใช่ครับ
แต่เห็นบ๊อบอยู่ตรงนั้นนี่
ไม่ครับเป็นตัวแทนช่วยมันเฉยๆครับเพื่อนโดนอ่ะ ถ้าน้องพี่โดนพี่ช่วยน้องไหม
อืม
ช่วยไหม
ช่วย
อืมถูกแล้วครับพี่ เรื่องปกติ
ชื่อเซิร์ฟเวอร์ว่าอะไรล่ะที่จะเปิดกันอ่ะ
ไม่รู้ครับไอเดนยังไม่ได้คิดเลยครับพี่
พี่จะไปเดินเล่นไปฟรีด้วย เห็นน้องๆทำเซิร์ฟพี่ก็อยากสนับสนุนนะ
ทำอะไรเหรอพี่มันโดนไปแล้วแสนหนึ่งอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
จิบจิบ แบตเตอรี่พี่สองสามแสนยังชิวๆอยู่เลยน้องจิบจิบ
โอ้โห
ของพวกนี้เราจะหวังได้อย่างเดียวไม่ได้หรอกน้อง ในระหว่างทางอ่ะมันก็ต้องมีอุปสรรคเกิดขึ้นบ้าง
ครับ
ไม่ซิ่งก็ซีอ่ะเคยได้ยินคำนี้ไหม Fast and Furious อ่ะ
ของพี่เป็นเวไหนครับซิ่งหรือซี
ซิ่งนี่
อ๋อซิ่งใช่ไหม
อืม มันก็มีบ้างป่าวะ
ปกตินะพี่เนาะ
อืม ทุกอย่างที่เรา ลงมือลงทุนลงแรงไปมันจะหวังได้อย่างเดียวมันก็ไม่ได้แหละมันก็ต้องมีอุปสรรคบ้างแหละ แต่ถ้าเกิดว่ามีสลิปการโอนก็ไม่ยากนะ
จริง มีครับมีทุกอย่างครับ
มีทนายดีๆไหมล่ะ ถ้าไม่มีก็บอกได้นะพี่จะเป็นทนายให้
พี่ พี่ตีเป็นได้เหรอครับ
ไม่ซิ่งก็ซีอ่ะเคยได้ยินคำนี้ไหม Fast and Furious อ่ะ
ของพี่เป็นเวไหนครับซิ่งหรือซี
ซิ่งนี่
อ๋อซิ่งใช่ไหม
อืม มันก็มีบ้างเปล่าวะ
ปกตินะพี่เนาะ
อืม ทุกอย่างที่เรา ลงมือลงทุนลงแรงไปมันจะหวังได้อย่างเดียวมันก็ไม่ได้แหละมันก็ต้องมีอุปสรรคบ้างแหละ แต่ถ้าเกิดว่ามีสลิปการโอนก็ไม่ยากนะ
จริง มีครับมีทุกอย่างครับ
มีทนายดีๆไหมล่ะ ถ้าไม่มีก็บอกได้นะพี่จะเป็นทนายให้
พี่ พี่ตีเป็นได้เหรอครับ
เอ้า พี่เป็น
อย่าบอกนะไอ้นั่นคือ
พี่เป็นพี่เป็นทนายพี่เป็นทนายพี่เป็นทนาย
เดี๋ยวบอกไอ้เดี๋ยวบอกไอ้เล่น เดี๋ยวผมบอกไอ้
ใจจากอิตาลีด้วยชื่อวินเซนโซคาซาโน่อะรู้จักไหมบ๊อบ อ่ะไอเฮียนี่
รู้จักครับ
อ่า
ไม่ใช่ครับผมจะได้ไปบอกไอเดนให้ เดี๋ยวผมไปจะไปบอก
โดนโดนไปเท่าไหร่อ่ะโดนไปเท่าไหร่อะ
เก้าหมื่นกว่าบาทครับแสนหนึ่งอะครับ
อ๋อประมาณแสนหนึ่งแต่ค่าค่าตัวพี่อ่าว่ามาว่ามาให้หมดค่าตัวพี่พี่เดี๋ยวพี่บอกทีหลัง
แล้วก็มีแก๊งโอเวอร์ แก๊งแก๊งแก๊งโอเวอร์สองแสน
โอเวอร์นี่โอเวอร์ไหนเนี่ย
โอเวอร์ครับโอเวอร์อะ
อ้าวทำไมถึงสองแสนล่ะ
แก๊งโอเวอร์เขาเคยโดนมันหลอกเหมือนกันครับ
อ๋อ แก๊งโอเวอร์ก็โดนหลอกเหมือนกัน
ใช่ครับ
เอ่อรับจ็อบเนี่ย
แล้วก็ไอแล็กแท็กอีกสี่หมื่น
โอ้โหเว้ย
ยังไม่รวมคนอื่นที่ยังไม่ได้ทักมา
หลายที่เลยนะเนี่ยพี่รับแค่ของบ๊อบแล้วกันนะพอดีพี่งานเยอะน่ะ แก๊งอื่นให้เขาไปตามกันเอาเองแล้วกันนะ
เท่าไหร่ครับพี่เป็นทนายให้
ก็ถ้าเกิดว่าเข้าไปสู้กันที่ศาลฎีกาชั้นต้นเนี่ย เคสแรกพี่ทำก่อนเลยแสนหนึ่ง
คอนทีเยเลบ๊อบคอนทีเยเล
บ๊อบน้อง
ครับ
รวมทั้งหมดเนี่ยเบ็ดสิ้นเลยประมาณ
เบ็ดสิ้น
เจ็ดแปดแสนอะค่าตัวพี่อะ
น่าสนใจนะครับพี่ น่าสนใจนะพี่
บิดไปเก้าหมื่นถูกไหม
แสนนึงครับตีไปกลม
ก็นั่นแหละค่าจ้างประมาณเจ็ดแปดแสนถึงเก้าแสน ถ้าถ้าถ้าจ้างพี่เนี่ยได้เงินเก้าหมื่นคืนแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์
ๆแล้วก็เสียพี่อีกเท่าไหร่นะครับ
ก็ค่าก็รวมทั้งหมดเลยนะก็ประมาณ
เบ็ดสิ้นเบ็ดสิ้น
<coughs> เบ็ดสิ้นประมาณถ้าโดนบิดเก้าหมื่นก็ ค่าตัวประมาณเก้าแสนในการทำคดี
อืม
คนที่บิดเงินไปพี่รับประกันว่าติดคุกแน่นอน ถึงแม้มันจะเป็นคดีคดีแพ่ง
โอ้ย
แต่พี่สามารถปัดให้มันเป็นอาญาได้ เพราะทนายมาเฟียทำได้ทุกอย่าง
ดีนะ
คอนทีเยเลบ๊อบคอนทีเยเล
เออ เงินไอซีใช่ไหมครับ
ตอนเนี้ยพี่รู้สึกว่าพี่เริ่มจะคุยกับบ๊อบไม่ค่อยเข้าใจแล้วเนี่ยเราน่าจะไปกันคนละทางแล้วแหละน้องชาย
ไม่เดี๋ยวจะได้รู้จะได้ไปบอกไอเดนถูกครับ
เอาเป็นว่า สู้ๆนะครับ
นะครับ
ครับผม แล้ว อาร์ เอฟ นี่ทำไมเขาขึ้นขึ้นไปประกงประกาศยุบกงยุบแก๊งอะครับทั้งทั้งที่เมืองก็รันอยู่นี่หืมบ๊อบ
เขาอยู่เพราะแก๊งเขาโดนใบครับ
อ๋อเหรอ แล้วใครไม่ให้ใบเขาล่ะ
ไอบอล
บ๊อบก็เป็นหนึ่งใน ซี อี โอ ไม่ใช่หรอ ไปถอนใบเขาสิ
ไม่ได้ครับผมทำอย่างนั้นไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
ผมไม่มีอำนาจครับ
หรอ
ผมไม่มีอำนาจมากพอครับ
บ๊อบก็ถ่อมตัวอีกแล้ว
ทำตัวอะไรครับผมพูดเรื่องจริงผมไม่มีอำนาจ พี่ติ๋มไม่ไปลดใบให้เขาเหรอครับหืม
พี่เป็นลูกจ้าง
ไอ้บ๊อบเสียงแหลม
จบอะไรมา
ไอ้บ๊อบเสียงแหลมไป
แพทย์หรือเปล่า
ไม่พี่เป็นลูกจ้างจริง
แพทย์หรือเปล่าหมอเชียว
ไอ้บ๊อบเสียงแหลมไป
ๆอืม
จบแพทย์มาหรือเปล่าหมอจัง
หมออะไรเหรอ
พี่ก็ไปลดใบให้เขาสิครับรีเฟกอะ จ่าท็อปโดนใบแดงอะ
โดนเรื่องอะไรอ่ะ
สื่อสารนอกครับ ว้าว
ช็อกว่ะ คนอย่างจ่าท็อปเนี่ยน่าจะไปสื่อสารข้างนอก
สี่พี่
เขารับใบแทนน้องๆครับ
หืม
มีคนรอสามสิบพี่คนคอมพังรออยู่
อืม รับใบแทนน้องๆคือเหมือนกับว่าแบบ
ไปได้ป่ะพี่เขาแอบไม่อยู่
ยังไงอะแบบยังไงอะแบบ
ทำไมครับ
โดนหลุมแต่ผมไม่อยาก
ไม่รู้ครับผมก็ไม่รู้เหมือน
เขาไม่ได้ทำผิดแต่ว่ารับแทนน้องๆอย่างเงี้ยเหรอ
พี่ต้องไปถามพี่ต้องไปถามเขาอะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
นัดได้ไหมพี่นัดได้ไหม
วันนี้มันเกิดบ๊อบเหรอใช่เหรอ จริงดิ
แล้วสกอร์พี่เป็นไงล่ะครับหืม
โอ้ ไม่ได้ใส่ใจเลยอะ ว่าจะแพ้หรือชนะ ทุกวันนี้ พี่ใช้ชีวิตแบบฟรีสไตล์ high class
แต่ว่าแต่ว่าเมื่อวานเนี้ยเมื่อวานเนี้ย ไฟล์แรกอะ ไฟล์แรกทำไมถึงแพ้ครับ
เฮ้ย
น่าจะกากกันละมั้งน้องๆจับทางจับอะไรกันยังไม่ได้หรือเปล่าพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเพราะว่าจิตใจพี่ไม่ได้อยู่ใน
มันรวมมันรวมแล้วมันรวมแล้ว ไปใหญ่
fight อ่ะจิตใจพี่ อยู่กับใครสักคนที่น่ารักน่ารักในเมืองนี้
ใช่เหรอครับ ใช่เหรอครับ ใช่เหรอ
หืม
ใช่เหรอครับ
ไม่บอก บอกไหม
พี่ติครับ พี่ติครับขอนอกเรื่องได้ไหมครับพี่
ครับผม
ขอฟรีสไตล์อีกรอบได้ไหมครับพี่
ทำไมอ่ะ
ชอบอะชอบสำเนียง
นิดนิดนึงครับพี่นิดนิดนึงครับพี่นิดนึง
ก็มีสไตล์ เป็นอะไรของมึงวะ
ไม่ใช่ครับแล้วไฟล์แรกพี่ตีเล่นสนับหรือเปล่าครับสนับอะ
เอ้ยแล้วบ๊อบรู้ได้ยังไงอ่ะ
ผมขับรถไปดูใกล้ๆครับ
อืม ว้าว บ๊อบว่างเหรอ
ใช่ครับผมขับไปดูใกล้ๆอ่ะ พี่ใช้ไอ้เนี่ยสนับมัน
พี่อาจจะคิดว่าสนับมันดีหรอมั้ง เราใช้แล้วมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เฮ้ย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 
ไอ้เหี้ยใครขัดขารุ่นใหญ่วะ
ใครวะ จะเล่นไม่รู้เรื่อง
ใครยิงกู
ไม่ได้ ไม่ไม่
ใครยิงกู
ไม่ไม่รู้พี่มองไม่ทัน
ไอ้เหี้ยไหนยิงกูวะ
ไอ้รถแท็กนั้นหรือเปล่าครับน่ะนั่นน่ะ <coughs> รถแท็กนั่นน่ะ ข้างหลังครับน่ะ
สัตว์นี่
พี่ตีทำอะไรครับวันนี้ไม่มีดิไม่กลัวโดนกระทืบหรอครับ
มีครับ เดี๋ยวโดนลากเดี๋ยวตำรวจก็ไปช่วย
อ๋อยืนชิวๆอย่างนี้ได้เลยเหรอ
ครับผม
โหเล่นไม่กลัวเขาเลยเหรอครับเนี่ย
กลัวครับ บ๊อบ
อ่าสงสัย MKK จะกลับขึ้นอันดับหนึ่งซัมซัมเมอร์อีกแล้วอ่ะบาส
ไอ้ไว้อยู่ปะเนี่ย กระตุกว่าสามท่อ
ผวาว่ะ
จะอันดับเท่าไหร่อ่ะพี่ก็ไม่ได้ใส่ใจหรอก แต่มีอย่างหนึ่งที่พี่
เฮ้ยเฮ้ยใครวะ ใส่ใจอะไรครับพี่สรุป
ไอ้เหี้ยบอลสัตว์เลย
สรุปพี่สรุปพี่ใส่ใจอะไรครับ
ใส่ใจสาวมากกว่าน้อง
สาววันไหนครับ
พี่รู้แล้วว่าชีวิตพี่ที่เกิดมาต้องการอะไร
อุ้ยวัดคมนะวัดคมนะ
แตกนะ เออแตกแตก
วัดคมนะ
เหลืออีกนะแตก
ไหนนั่น
โอ้ยไม่ไม่ไม่โมเมนต์บ๊อบโมเมนต์
มึงเม
เดี๋ยวโมเมนต์
ไม่แล้วพี่ใส่ใจใครครับผู้หญิงที่พี่ว่าน่ะ
เยอะแยะเลยครับในเมืองอ่ะ
ชื่ออะไรบ้างครับชื่ออะไรบ้าง
น้องกิฟน้องบังน้องวายมีตั้งมากมายไม่ยอมเรียกกันอ่ะ
อื
หรือว่าน้องเอน้องอันน้องบูน้องอันน้องอันก็ยังมี
ม อืมน้องอ่านน้องอ่าน
อ่ะหลุดกัน
แล้วบ๊อบล่ะไม่มีแฟนเหรอ
ไม่ค่ะ
อ๋อ เข้าใจอยู่
มีแล้วครับใช้ชีวิตคู่แบบไม่เปลี่ยนคู่บ่อยอ่ะ
โอ้
อุ๊ เออ
โอ๊ยหมดแล้วนะตัวหนึ่ง
ไม่เปลี่ยนคู่บ่อยนี่คือยังไงเหรอ
รักเดียวใจเดียวไงครับไม่ใจไม่โลเลอ่ะ
อืม บ๊อบบี้รักจริง
ใจไม่ค่อยโลเลอะครับแบบไม่ใช่คบใครไปเปลี่ยนสีผมตามเขาแล้วก็ไอ้นี่ครับเปลี่ยนเลย
โอ้ ยใครวะมีด้วยเหรอไอ้บ๊อบมีคนอย่างนั้นในประเทศด้วยเหรอวะ
บ๊อบบี้รักจริงมะเนี่ย
นี่งานร้านงานร้าน ครับผม
หืม หืม บ๊อบบี้รักจริงหรือเปล่า
ใช่ครับ รักเดียวใจเดียวอะครับ
หรอ
แล้วพี่ตีพี่ตีหรือเปล่าครับใช่คนที่เปลี่ยนสีผมตามเขาและไอ้นี่
เอ้ยลองถามเขาหน่อย
ไม่ใช่หรอกกูเดานะให้กูเดานะไม่ใช่นะ
หรือเปล่า ไม่ใช่นะ
ของครบยังวะ
ไม่น่าใช่นะ
ถ้าให้กูเดาไม่ใช่แน่นอนคนอย่างนั้นไม่มีในประเทศแน่นอนแหละบ๊อบ ถ้ามีก็ไม่ใช่พี่ตีอะ
น่าจะหมดไปแล้วเนาะ
ไม่ถ้ามีก็ไม่ใช่พี่ตีอะอะกูกูพูดอย่างนี้เลย
น่าจะหมดไปแล้วอะว่า
อืม
เอามันมันเกิดวันนี้เหรอ
คนทางนั้น
มุมมองที่อะคนอ่ะเด็กในแก๊งเอาเด็กในแก๊งก็ได้เด็กในแก๊งเราที่มีต่อพี่ตีอะคือแบบเหมือนรุ่นใหญ่อะไอ้บ๊อบไม่มีทางทำอย่างนั้นแน่นอน
ไม่มีทางอะครับ
บ๊อบ วันนี้บ๊อบดูหล่อเป็นพิเศษนะ หืมปากแดงชอไหนขอดูปากหน่อยสิ อืมเหมือนหนุ่มเกาหลีเลยอ่ะ หืม
บ๊อบน่าจะถอดสี
<laughs> จมูกจากบ้านจมูกจากบ้านนี่เฮ้ย
ไอ้บ๊อบน่าจะถอดสีบ๊อบ
ไอตรงไอตรงไอติมอ่ะเฮ้ย
บ๊อบน่าจะถอดสี
หืม
ไม่อย่าไปกลัวบ๊อบนิ่ง มึงกูเคยเล่นเกมนี้มาก่อนบ๊อบนิ่งไว้ บ๊อบ
ขอบคุณครับ
ก็เหม็นตาสู้ดิสายตานักล่าสายตานักล่าไอ้บ๊อบสายตานักล่า
บ๊อบเอ้ย ซี อี โอ บ๊อบครับ ได้เห็นไหม ดูหล่อขึ้นนะครับเนี่ย
ไอ้บ๊อบ eagle eye eagle eye บ๊อบ
หืม
eagle eye ตาเหี่ยวตาเหี่ยวสายตานักล่า สวยบ๊อบเล่นไปเล่นไป
ผมเห็น หน้าตาพี่บ๊อบนี่เหมือนเออใช่คนเอ่อ ทำงานแก๊งคอลเซ็นเตอร์ป่ะครับ
อะไรนะครับ
ดูก่อนที่แกแซว
อะไรนะครับ เหมือนอะไรนะ
สายตานักล่า
อะไรนะ
สวยบ๊อบเล่นหูเล่นตาไป เวลาโดนแซวต้องตาเล็กนิดนึงด้วย
เหมือนผมเห็นเคยใส่ชุดเครื่องแบบตำรวจที่เขาออกข่าวครับที่ทำงานแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับใช่ใช่เปล่าครับคน
ไม่รู้จักครับไม่รู้จักใครครับ
สวยบ๊อบสวยต้องแนวนั้น
อ๋อผมจำผิดนี่มันดาราเกาหลีใน Netflix ใช่ ดาราเกาหลีใน Netflix ใช่เลย
พักแซลอย
ไอ้ที่มันแสดงเรื่องนั้นน่ะมาเฟียกำปั้นใหญ่อะไอ้หุ่นหมีอะโอ้โหที่มันต่อยที่แบบ แก๊งมาเฟียแบบตายหมดอะหนึ่งต่อห้า
ดาราฮอลลีวูดบ๊อบ ดาราฮอลลีวูด
เอามีจริง
ดาราฮอลลีวูด
ไอ้หมีอะไอ้หุ่นหมีอะที่มันต่อยทีเดียวพังอะกำปั้นใหญ่ๆอะ
มาดงซอกมาดงซอกมามาดงซอก มาดงซอกบ๊อบมาดง
มาดงซอกเออ
ครับ
มาดงซอก
บ๊อบหล่อหล่อสมัยนุ่มๆแกหล่อแกเล่นกล้ามแกเล่นกล้ามบ๊อบ
ที่เป็นตำรวจด้วยอ่ะเป็นมาเฟียด้วยอ่ะ
บ๊อบแล้วแกมี eagle eye เหมือนมึงเลยสายตานักล่ามึงเล่นไปดิอ่ะโชว์ไปดิสายตานักล่าไอ้บ๊อบสายตานักล่า
เออเออ อ่ะ บ๊อบบ๊อบบ๊อบ บ๊อบ ลองเอ่อ บ๊อบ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  มาดงซอกครับมาดงซอกฮัลโหล
เรียกไม่หันแล้วพี่ดาราฮอลลีวูด
โอ้เรียกไม่หันละโอ้
พี่ชมมันอย่างนี้คือดาราฮอลลีวูดแล้วพี่
เรียกเรียกไม่หันละเรียกไม่หันละ
ไม่หันแล้วไม่หันแล้ว
ไอ้ยันนี่เรียกไม่หันละแหมเป็นโกอินเตอร์ไปแล้วนี่เออ
ไอ้บ๊อบหล่อเพื่อน
ครับ
ไอ้บ๊อบหล่อหล่อ
ว่าไง
อ่ะ
ไอ้บ๊อบ
ครับ
เดี๋ยว
เออ
บ๊อบช่วยเอ่อเปลี่ยน นี่พี่ดูหัวเฮงดูหน้าตาวันนี้ดูมีความสุขดีนี่วันพิเศษนะวันเนี้ยพี่ ก็อยากจะให้บ๊อบสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วแต่ขอ เอาแบบ ไม่แก้มแดง เอ่อไหน ช่วยลดเอ่อแสงตรงหน้าหน่อยแบบให้มันเป็นแบบ <laughs> แบบ แบบว่า no effect หน่อย <laughs> พี่ดูหน่อยได้ไหมบอก
ไอ้บ๊อบ บ๊อบ eagle eye บ๊อบ eagle eye สายตานัก
แบบ no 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 effect อ่ะน้องชายแบบกล้องสดอ่ะพี่ขอดูหน่อยสิมันจะหน้าตาเป็นยังไงวะพี่ขอดูหน่อยเอาเร็ว
ล่าบ๊อบ
พี่ว่ามันน่าจะหล่อกว่านี้นะ
เอ้ยอย่าลัน
<laughs>
เอาครับพี่ไม่
บ๊อบเดี๋ยวเสียผู้ใหญ่บ๊อบคุยกับพี่ตีก่อน
โอ้ โอ้
คุยกับพี่ตี
ทำไมอ่ะ
มึงอะมึงอะ
ไม่ไม่ได้ครับพี่
เฮ้ย
โอเคสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
ครับพี่ผมครับ อ่ะเดี๋ยวก่อนไปช่วย ช่วยลดเวลาให้ผมหน่อยได้ไหมครับผมจะกราบไหว้พี่งามๆเลยครับช่วยลดเวลาให้หน่อยได้ไหม
เอองั้นแหละ
อะไรนะ อะไรนะบ๊อบ
ช่วยลดเวลาให้หน่อยได้ไหมครับ
อะไรวะอะไรอะไรพารา ปวดหัวไปซื้อดิเซเว่นเยอะแยะ สวัสสวัสดีครับคนสวย สวัสดีครับ
คะพี่ตี
อันนี้ชื่ออะไรนะครับ
พี่ตีจำหนูไม่ได้เหรอ
อย่าไปยุ่งนะพวกนี้โรคจิต
โอ้ยสัตว์ เดย์อยู่ไหนเดย์
อยู่สามท่อ